สบายดีสวัสดีนะถามสมงให้เราเรื่องมาสมรู้ดีมีแผนการมะเหตอยังเงาะนินินดินหกเรียงเป็นตอนนนดุดออกมามันนี่ปิดห้านพี่น้องเลยฮะทั้งรูมีนะ Họ Chị thấy này nhìn, cô chị phải chạm này Chào mai nhá, chào mừng Chào <laughs> mừng lắm mà em nặng chồng Đau pháo dù mong lại ้าโหลดก็สิบพ่อาเนาะอันอันนี้บอนลอยโหลดปะอันนี้อันนี้แหละอันนี้นั่นจามีแคนจะลอยในกอนเ็ดเข็นเคลื่อนทั้งนี้บอกทา้งหลังนี่บอกแั้งหงนะจทานทั้น้านี่ทานเือนเพื่อนดเหนุก็พอเหหาดก็เพือนเ่างเดีวพอแล้วมันทางหลังมันเเป็นดินล่างแล้วนเอ้เหืุที่ทงหลังเหร ข้างหน้าเขาก็ไว้เห็ดอันี้เห็ดโค้งมุงนีชุงๆ่งนะเออมุงชุงชงอันอน้มแบบคล้ายๆก็ห่านคล้ายหลอดไห้่บุเข้าเสาเจอมือหนาได้ขอยไปเฮียนส่อมแปงได้คอย หาซิบูักว่า้กไ่ได้ยังไหาบหาซบหกได้เหรออกแนี่หาซีบหดันี่ลดุยาซิบหลเท่าไหร่หลดเท่าไหร่โหลดหลดเดียวเดียวมันบ่ได้สามหนอ ถอ่เนาดพกมือดูะางเสื้อพ่ออะไรแกุ่มันพุบมันขันบันทบมันขันเห็ดมากกว่าตรงทบมาได้ท้างล่างอดันเ็ดนี่น่ะเออวางแขนเสียดเพื่อนผาไม่ได้บอกอ้อมนะเขาอันนี้ได้ใส่ผนอนนะว่ะเราไปนด้บให้ส่งถาวันอื่นก็ส่งาวัน้ เออเลือดออกอีกแล้วสาวเนี่ยะเถ้เาเธอมันบวกล่ะนะมันก็ไปบอลดีกลัวมันกะสีเ้าหนะถ้ากว่าสิปะมันจะลายขึ้นเด้

ยื่นขังดูให้อย่าไปซูนแห้งนะยันซีมันหลอนเนาะเปิดเปิดหน้าแคมเบรี่พี่เนาะ เฮ้ยเฮ้ยเขาไม่หาผมอ๋อตกใจเลยคือไ่นั่งด้วยคือไปนั่งด้วยเออเบิองอะไรในเมือง งายมีนรีาไหมไม่พ่อซื้อได้ไหมแก้วนะลูกสิออกแล้วชื่อจะคืองนพ่อจะคืออ้เบื่อนี่ก่อนหอวะผมมีเงินชื่อดอกโกรดเจ้านี่แพงกัน

ก็งามอีกทีเนาะแม้วเมืองขี่คืออะไเจ๊คือเจ๊เจ๊ใหญ่เลยนะร้อยร้ย คือจะคล้องเจ๊หงสีรีรอนเอย่งหลดไหวเนี่ยพี่หลดบอ

มันยากตัันโทษเนาะมานเท้าอาอรกินเด่พราะห้งรถ้งันเรียนสีดำคือไหนขนาดเจ้ห่อยอยู่เก็บนะแมิรี่อะไรสีดำเนาะข้าวเหี่ยมเงาคนมันเน้าลงหมดมันตายกับสีดำนั่นไม่ลมันขาวเมันคือต้องเรื่องหรขาวเลวนมันขาว ป้าเอาเลาเท้าเลาเ้ากจ้าดีออยว่าว่าเท้าขอ่างเล่าเล่าง่ามกเจ้าไม่เอาบเฟ่ใดเจ้าสองคนหนาากันอยู่ขอ้ีดไอ้แม่กมันโ ก็สวมีเป็นหญาเห็ดปนหน่อยมันมันเลิกโผล่น่อยงมันยัลายอเปิอ่าูได้อยากเ้าเนาะมาทอมเองได้พี่นอ่างเด้อกเ้ากินราคาพิเศษเนะาะพอทมเองเนี่ยเท่ากับน,นในแพง พลังพิณ้องพี่หนึ่ก็เสียใจเอลาพี่สุนีพี่น้องเด,ด้อตอนไม่เห็นหน้าพิณ้องขอขอบคุณทุกท่านเนาะทุกการติดตามทุกการรับชมขอให้ทุกท่านจงมีแต่วความสุขความเจริญมั่งมีที่สู้กินทองเด้อพี่น้องเด้อไปดีด